เจ้า ผู้ใดอยากถ่ายรูปถ่ายภาพกับบันทึกไว้ได้เด้อประธานเด้อ เอา ก็พร้อมประธานที่รับชมการจุดบังพุและการชี้เข้าขอสู่การมวลซืนโลสมัคคี ไปเรื่อยๆเนาะ งามบ่ประธานงามบ่ เห็นบ่ <laughs> ทั้งเงิน ทั้งมือคีย์บอร์ดทั้งหมดบ่เคยเห็นเขาจุดพลุตกใจหมดแหง <laughs> เอา จังซี่แหละพี่น้องเฮาครบรอบ70ยังหลายมานี่ ทั้งท่านเจ้าเมืองมอบบังคุให้หลายสมควรประธานที่ได้ขับส่งขับฟังนะขับส่งขับเบิ้งน้ำกันหลายอยู่นะ เอาเพื่อที่ถ่ายภาพเป็นทีละนิด ไว้เบิ้งกับถ่ายรูปประธานวันนี้นะ เป็นเมื่อ ที่มีความประวัติมนต์เซิน เป็นเมื่อที่เอกอ้างตะน้องใจ นะเป็นเมื่อที่มีความกระตือรือร้น จากท่านชาวเมืองยมราชที่มาแสดงความยินดีมาชมเชยผลสำเร็จวันสร้างตั้งของทัพครบรอบ75